สวัสดีค่ะ ชาวราศีกรกฎนิวจาก Queen of Cups by News นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงประจำเดือน พฤษภาคม 2565 มาช้าเช่นเคยค่ะ ก็ มันไม่สามารถ คืออย่างเราไม่สามารถที่จะอยู่ๆแล้วทำคลิปได้เลย มันต้องมีสมาธิจิตใจปลอดโปร่งอะไรอย่างเงี้ย เราถึงจะสามารถรวบรวมสมาธิและอ่านไพ่ได้นะคะ มันก็จะช้าหน่อย ทีนี้ วันเดือนปีเกิดเช็คได้ที่ใต้คลิปเช่นเคย แล้วก็การดูดวงเป็นการดูดวงทั่วไปนะคะ ไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนี่ขอให้เข้าใจตรงกันนะคะ มาดูก่อนว่าเดือนแรกนะคะ ว่าชาวราศีกรกฎ เดือนนี้มีเรื่องอะไรน่าสนใจบ้าง นะเลือกไพ่ก่อนโอเค นี้ ไพ่ใบแรกของคุณเป็นไพ่พระอาทิตย์นะคะ ไพ่ กุญแจแล้วก็ไพ่เรือค่ะ เดือนนี้นะมีเกณฑ์ทำอะไรใหม่ๆหนึ่งการเดินทางใหม่ๆ ไปสถานที่ที่อยากจะไปนะ ไปเจอสิ่งดีๆ ไป take vacation บางอย่าง ไปเที่ยวทะเล ไปเจอใครบางคนที่เรารู้สึกว่าจะเป็นคำตอบอะไรบางอย่างให้ชีวิตของเรานะคะ มีเกณฑ์ได้เริ่มกิจการใหม่ๆ ทำเรื่องใหม่ๆของที่หายก็มีเกณฑ์ที่จะได้คืนนะคะ ไพ่กุญแจบอกว่าเซฟแล้วก็ มีเกณฑ์การออกรถใหม่ๆด้วยนะ นี่คือสิ่งที่ไพ่บอกเดือนนี้ ทีนี้มาดูในเรื่องการงานกันบ้างค่ะ ชาวราศีกรกฎในเรื่องงานนะคะ ไพ่ใบแรกเป็นไพ่สามถ้วยดูดีนะคะ ไพ่พระสังฆราช แล้วก็ไพ่สี่ดาบ ไพ่บอกว่า กิจการที่ทำอยู่ณตอนนี้นะคะ มันอาจจะยังไม่ขยับขยายแบบอลังการ แต่ว่ามันมีเกณฑ์การที่คุณจะได้เฉลิมฉลอง ได้รับคำชื่นชมผ่านเกณฑ์อะไรบางอย่าง แต่ว่าถ้าจะไปต่อต้องรอจังหวะอีกนิดนึง เรียกว่าเดินมาถึงเส้นชัยได้เฉลิมฉลองได้มีการคุยนี่ไม่ใช่พระสังฆราชเป็นไพ่จักรพรรดินะคะ หมายถึงการถึงเส้นชัยถึงขีดสุดอย่างที่บอก แต่ว่าถ้าคุณจะไปต่อเนี่ยมันต้องใช้เวลาหลังจากที่คุณประสบความสำเร็จบางอย่างแล้ว มันมีเกณฑ์ที่คุณจะได้พักผ่อน ได้หยุดคิดได้ทบทวนอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ หรือว่าส่งมอบงานแล้วก็มีเกณฑ์ไปเที่ยวไปทำอย่างอื่นหรือพักผ่อนอยู่ที่บ้านไพ่ว่าอย่างนี้ ใครที่ทำงานเกี่ยวกับต่างชาติต่างภาษาหรือราชการนะคะ มีข่าวดี มีการได้ตกลงร่วมทุนร่วมหุ้น หรือว่าทำอะไรบางอย่างที่มันก้าวหน้าได้รับการโปรโมทอะไร เกิดขึ้นในเดือนนี้นะคะ โดยเฉพาะช่วงประมาณกลางๆเดือนเป็นต้นไป แต่ปลายเดือนเนี่ยเราเห็นถึงการหยุดนิ่งหยุดพัก แล้วก็รอดูสถานการณ์ค่ะ มาดูเรื่องเงินกันบ้าง การเงินชาวราศีกรกฎ ไพ่ใบแรกของคุณเป็น9เหรียญ โอ้ยเลิศเลอ ตามมาด้วย7เหรียญเงินทั้งนั้นนะคะแล้วก็6ไม้เท้าไพ่ขึ้นมาสวยมากเดือนนี้มีเกณฑ์ได้รถได้บ้านได้อะไรบางอย่างที่มันเป็นมรดกตกทอดหรือว่าอสังหาริมทรัพย์สังหาริมทรัพย์นะคะมีเกณฑ์ได้ของแพงๆได้เงินก้อนทรัพย์สิน7เหรียญหมายถึงว่าการกอบโกยการเก็บกินการรับกำไรการได้ทำอะไรที่ตัวเองลงทุนลงแรงเอาไว้เดือนนี้จะผลิดอกออกผลแล้วก็ได้กำไรอย่างที่ต้องการนะคะ6ไม้เท้าสิ่งที่รอคอยเดือนนี้เป็นเดือนที่คุณจะมีเงินเข้ามือเงินที่รอคอยเงินที่ทำเอาไว้หรือแม้กระทั่งว่าใครที่อยากจะออกรถซื้อบ้านใหม่ หรือสร้างบ้านเดือนนี้เป็นจังหวะที่ดีมากๆค่ะ มองไว้นานแล้วหรือว่าใครที่อยากจะขายบ้านนะถ้าใครอยากจะขายอสังหาริมทรัพย์นู่นนี่ถ้าเป็นการขายออกยังจังหวะไม่ค่อยชัดเจนแต่ว่ามีการคุยมีการมาพูดคุยแต่ว่ารายละเอียดมันยังไม่ค่อยชัดแต่ถ้าตัวเองเป็นฝ่ายได้เนี่ยนะคะจะซื้อจะมีคนมาให้อันเนี้ยชัดเจนแล้วก็มีแนวโน้มที่จะได้เดือนนี้เงินสวยไพ่เงินขึ้นเต็มมือเลย นะคะช้านิดนึงถ้าเป็นลูกหนี้ที่ผัดผ่อนมาจากหลายๆเดือนเดือนนี้มีเกณฑ์ที่จะได้คืนค่ะแต่ต้องทวงเขาหน่อยนะคะ อ่ะทีนี้มาดูเรื่องสุขภาพและการเดินทางสุขภาพและการเดินทางไพ่ขึ้น5 5ถ้วย ไพ่ถ้วยขึ้นเต็มเลยทีเนี้ยอ่ะ Nefertalis โอเค Fortune Wheel of Fortune นะคะสิ่งที่เราเห็นเดือนนี้ การเดินทางก็มีอยู่แต่มันมีการมันไปต้องไปเดินทางเพื่อ เดี๋ยวนะ การเดินทางเพื่อแก้ไขปัญหาอะไรบางอย่างนะคะอาจจะมาด้วยความเซอร์ไพรส์อย่างที่บอกนะมันเมื่อกี้ต่อเนื่องจากไพ่แรกการเดินทางของคุณมันจะมีเหตุอะไรให้คุณต้องไปเพื่อแก้ไขหรือทำอะไรบางอย่างนะคะแต่ว่า ไพ่ขึ้นมา คุณใช้ รดูจากไพ่หลักตัวนี้ดูเหมือนจะอันตรายดูเหมือนจะหนักหนาสาหัสแต่ว่า สามารถที่จะ แก้ไขได้นะคะต้องระมัดระวังไพ่บอกว่าอย่างนี้ถ้าเดินทางหรือไปคุยอะไรกับใครต้องใช้ความระมัดระวังนิดนึงนะคะแล้วก็ให้ระวังอุปสรรคเล็กๆน้อยๆระวังของหายแต่ว่าจากเท่าที่ดูถ้าของหายหรือมีปัญหาอะไรจะสามารถแก้ไขได้ทันท่วงทีทีนี้มาดูสุขภาพกันบ้างทุกอย่างดีหมดเลยแต่ไพ่เป็นห่วงเรื่องสุขภาพนะคะ5ถ้วยหมายถึงการกินอาหารที่ไม่เหมาะสมกับตัวเองกินมากไปหรือกินน้อยไปแล้วทีนี้มันจะมีอาการเหมือนให้ระวังอาหารเป็นพิษปวดหัวอะไรอย่างเงี้ยบ้างนะคะ หรือกินอาหารซ้ำๆสารอาหารไม่พออาจจะต้องมีหมอมียามาแนะนำทีนี้ ไพ่บอกว่าคุณจะต้องพักผ่อนหน่อยแหละเดือนนี้นะมันมีเกณฑ์ปลายเดือนที่คุณจะต้องพักผ่อนนะคะระวังป่วยไม่ได้หนักหนาสาหัสนะคะแต่เป็นการเหมือนพักฟื้นอะไรอย่างนี้แล้วเดี๋ยวทุกอย่างก็จะกลับมาดีได้เหมือนเดิมดอกไม้นะคะไพ่ Wheel of Fortune ขึ้นมาทุกอย่างวนกลับมาดีได้เหมือนเดิมแต่ว่าคุณจะต้องเข้าสู่ระบบการกินยาซ้ำๆเป็นวนลูปอ่ะจะได้รับการรักษาอีกครั้งหนึ่งหรือว่าต้องทำอะไรที่มันครบเซตน่ะเราเห็นประมาณนั้นถ้าใครที่ป่วยอยู่นะคะส่วนคนที่ไม่ป่วยเดือนนี้สุขภาพ ของคุณอาจจะมีปัญหาในเรื่องอาหารบางสิ่งบางอย่างเนี่ยต้องดูแลและระมัดระวังจะกินอะไรเดือนนี้อากาศร้อนอะไรเงี้ยนะคะก็ระวังของปนเปื้อนระวังป่วยจากอาหาร อ่ะเดี๋ยวมาดูความรักกันค่ะ ความรักนะคะเริ่มที่คนโสด คนโสดอุ้ยไพ่ Lover ขึ้นคุณ สี่ไม้เท้าความมั่นคงความมั่นใจ แล้วก็ King of Wands ไพ่ดังเนี้ยขึ้นมาบอกว่าคนโสดมีเกณฑ์สละโสดสูงมากๆนะคะมีเกณฑ์ที่จะได้เจอคนที่ถูกอกถูกใจคนที่รอคอยกันมานานคนที่คุยกันมาหรือพอมีคนเดือนที่แล้วหลายๆเดือนเนี่ยอาจจะไม่มั่นใจในตัวเขาแต่เดือนนี้น่าจะมีโอกาสมองในอีกมุมหนึ่งหรือว่ารอคอยใครมารอที่จะลงจากคานอย่างเงี้ยนะคะถือว่าเดือนนี้ได้เจอคนที่เห็นปุ๊บรู้เลยว่าใช่ เดือนนี้ไม่น่าจะโสดแล้วนะคะคือไพ่มันขึ้นมาสักขนาดนี้คนที่เข้ามาก็ถือว่าโปรไฟล์มีคุณภาพทั้งคุณผู้หญิงคุณผู้ชายมีเป้าหมายร่วม อันเดียวกันนะคะแล้วก็เป็นคนที่กระตือรือร้นเป็นคนที่มองแบบ พูดง่ายอ่ะคบไหมคบอ่ะคบเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะเดือนนี้คนโสดมีข่าวดีค่ะ แต่ให้ระวังความ เสน่ห์แรงของตัวเองนิดนึงนะคะจะดึงดูดคนเข้ามาค่อนข้างเยอะ ทีนี้คนที่คุยกันน่ะคนที่โสดแบบมีคนคุยนะคะโสดแบบมีคนคุยคุณได้ไพ่ King of Chalices นะคะก็คือ เป็นไพ่ King of Cup ออกเสียงว่าไง Chalices หรือ Chalices ลืมแล้วนะคะ Knave of Pentacles อ่าฮะ Wheel of Fortune กลับมาอีกรอบหนึ่ง วนๆกันมาความรักที่ดูเหมือน move on อ่ะ <laughs> เขาเรียกว่าอะไรนะ move เป็นวงกลมอ่ะ เหมือนจะค่อยๆดีนะคะ ความรักดูมีความสุขดูแฮปปี้แล้วว่ามันก็ปลื้มปริ่มอยู่ในใจถึงแม้ว่าอาจจะไม่แสดงออกที่อะไรที่มันชัดเจนมากมายนะคะ แต่ว่ามันก็คุยไปคุยมาเอ้าครบรอบเป็นเดือนเป็นปีแล้วอะไรอย่างเงี้ยอาจจะยังไม่ได้ขยับความสัมพันธ์ แต่ถือว่ามันก็มีความก้าวหน้าในความรู้สึกอารมณ์ อาจจะยังไม่ได้เปลี่ยนสถานะ แต่ว่าคุ้นเคยกันมากขึ้น เป็นห่วงเป็นใยกันมากขึ้นนะคะ แล้วก็ดู เราว่ามีเกณฑ์ที่จะ คบหากันได้ยาวนานกว่านี้จะเปลี่ยนสถานะเลยก็ได้ แต่ตอนนี้คุณรู้สึกว่าทุกอย่างก็โอเค ทุกอย่างก็ดี บางคนถ้าไม่ได้อยู่ใกล้กันมีเกณฑ์ที่จะวนกลับมาเจอกันนะคะ Wheel of Fortune ถึงเวลาที่จะได้เจอกันสักที หรือเวลาที่จะมาเฉลิมฉลองได้ทำอะไรบางอย่างร่วมกันอะไรประมาณนี้ ถือว่าโอเคนะ เราว่า happy ดี มีการไปกินข้าวงานเลี้ยงแล้วมีเกณฑ์ที่จะ ออกเดทกันแบบถ้าใครที่ยังไม่เคยเจอกันเลยหรือไม่ได้เจอกันนานๆอะไรเงี้ยมีเกณฑ์ที่จะไปกินข้าวไปออกเดทไปซื้อขนมร้านกาแฟอะไรเงี้ยด้วยกันนะคะ ทีนี้ มาดูคนมีคู่เดี๋ยวคนอกหักรักคุดไปไว้ทีหลัง คนมีคู่นะคะ คนมีคู่คุณได้ไพ่2ไม้เท้า ไม่ใช่ไพ่ความรักโดยตรงแต่หมายถึงว่า partner หุ้นส่วนที่ดีในชีวิต10ไม้เท้ายากแค้นแสนเข็ญฝ่าฟันมาด้วยกันนะคะ และทุกอย่างที่เครียดทุกอย่างจะดีขึ้น เดือนนี้นะคะ ต้นเดือนมีเรื่องเขาเรียกว่ามันอาจจะไม่ค่อยหวานแหวว แต่ว่ามันเป็นการจับมือทำอะไรบางอย่างด้วยกัน แก้ไขสถานการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยกัน ติดต่อสื่อสารกันตลอดเวลา ช่วงกลางๆเดือนจริงๆตั้งแต่วันประมาณวันนี้ที่คลิปออกนะคะ วันที่10เป็นต้นไป จังหวะชีวิตของคุณอาจจะเจอของใครความรักเนี่ยมันอาจจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงให้เซอร์ไพรส์เรื่อยๆ บางคนอาจจะมีงานด่วนงานพิเศษแล้วหายแล้วต้องหายไปไม่ได้คุยกันต่ออะไรเงี้ย หรือว่าเจองานหนักต้อง cheer up ให้กันนะคะทำให้รู้สึกว่าความรักมัน maintain ค่อนข้างยากจัง ขนาดอยู่ด้วยกันยังไม่ค่อยได้คุยกันเลยอะไรเงี้ยไม่ค่อยได้เจอหน้า แต่ว่าคุยกันติดต่อสื่อสารผ่านโทรศัพท์ผ่านไลน์อะไรเงี้ยตลอดเวลา ก็เป็นความรักที่เรียกว่า อย่างที่บอกอ่ะมันไม่ได้หวานชื่น แต่ว่ามันเป็นการจับมือแล้วฝ่าอุปสรรค แล้วก็ทำอะไรปรึกษากันตลอดเวลา มันมีความผูกพันทางด้านจิตวิญญาณนะคะ ในคนรักของเรา เหนื่อยไหมเหนื่อย เหนื่อยทั้งเรื่องงานเหนื่อยทั้งไหนที่จะต้องมาเป็น maintain ความรัก แต่ว่ามันก็เป็นกำลังใจอีกอย่างหนึ่ง ตบท้ายด้วยไพ่ The Fool ดังนั้นทุกอย่างจะค่อยๆสบายอกสบายใจนะคะ คนที่เพิ่งคบกันให้มองดูดีๆ ให้ระวังนะว่าบางทีคุณ เขาเรียกว่าคนที่เพิ่งคบกันอาจจะเจอคนที่หลายๆคนเพื่อนหรือผู้ใหญ่พยายามบอกว่ามันไม่ค่อยเหมาะ เขาไม่ค่อยเหมาะกับเรา หรือว่าสถานการณ์ไม่ค่อยเหมาะ อาจจะยังไม่อยากจะให้ลงทุนลงแรงอะไรมาก ค่อยๆเรียนรู้กันไป คุณก็ใจเย็นๆนะคะ เดือนนี้ ส่วนคนที่คบกันมานานเนี่ย คุณจะรู้สึกว่ามีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งเครียดๆกันแล้วเดี๋ยวก็ฝ่าฟันแล้วก็รอด แล้วก็ตัดสินใจนะคะ มีเกณฑ์ทำนู่นทำนี่ตัดสินใจไปด้วยกัน เรื่องที่หนักๆเครียดๆมันจะกลายเป็นเรื่องตลกขำๆนะ ทะเลาะกันแหละช่วงกลางเดือนให้ระวังปากเสียงความเครียดความหงุดหงิดนะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็เดี๋ยวพอผ่านไปได้คุณก็จะมานั่งหัวเราะว่าเราทะเลาะกันทำไมวะอะไรประมาณนี้ แต่ให้ระวังฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งด้วยนะว่าช่วงนี้เนี่ยคุณอาจจะเล่นๆนอกจากคนรักของคุณแล้วคุณยังไปเตาะคนนั้นเตาะคนนี้ดู playful ดูสนุกสนานมากจนเกินไปอาจจะทำให้ มีคนอื่นเข้าใจว่าคุณ available นะคะ แล้วก็พยายามจะเข้ามาแทรกในความสัมพันธ์โดยไม่ได้ตั้งใจ อย่าไปเล่นหูเล่นตากับคนอื่นมากจนเกินไปนะคะ อาจจะก่อให้เกิดปัญหาในความสัมพันธ์ได้ ทีนี้คนที่อกหักรักคุด เขาจะวนกลับมาหาเราไหมคะทำไมคนอื่นดูมีความสุขจัง สี่เหรียญ ความนิ่ง ความเฉย ความเหมือนเดิมคุณจะเห็นจากภาพนะคะ ก็คือเหมือน มันก็อยู่ตรงนี้แหละ ถ้วยเหรียญทุกอย่าง แต่มันก็ไม่ได้เพิ่มพูนสี่เหรียญ save น่ะ คือแบบ save ความรู้สึกตัวเองอะตอนนี้ทุกอย่างเริ่มดีแล้ว แต่ก็ยังมีความรู้สึกคิดถึงเขาอยู่สองเหรียญไม่มั่นใจว่าจะเอาไงต่อดี แล้วก็หกดาบ ดังนั้นจากไพ่เราว่าโอกาสจะเจอมีไหมมีโอกาสจะเจอ แต่ว่าจากเท่าที่ดูไม่เจอซะจะดีกว่า ปล่อยให้ความทรงจำมันเป็นแบบเดิมนะคะ เขาคิดยังไงกับเรา เขามองว่าเราน่าจะมีความสุขฝ่ายนั้นมองว่าเราดูมีความสุขอาจจะมีแฟนใหม่แล้วว่าโชคดีเรื่องงานเรื่องเงินอะไรเงี้ยเขารู้สึกว่าเรากำลัง happy กับชีวิตเรามาก เขาก็เลย แล้วเขาอยากจะมาหาเราไหมเขาอยากจะมาหาเราไหมอยากจะมาหานะคะ Queen of Pentacles แต่ว่าทำไมการมาหาของเขามันเป็นการเข้ามาปรึกษาเรื่องการเงินเรื่อง ปรับความปรับทุกข์อะไรบางอย่างอย่างเงี้ยเขารู้สึกว่า น่าสนใจทำไมเราดูก้าวกระโดดทำไมเราดูชีวิตดีขึ้นหลังจากที่เลิกรากับเขา มันจะเป็นประมาณนี้นะคะ จากไพ่เนี่ยไม่น่าจะได้เจอกันง่าย ๆนะคะ ไม่น่าจะได้เจอกันง่ายๆหรอก นอกจากว่าถ้าเจอกันก็คือเป็นการปรับทุกข์หรือว่ามีการมาขอยืมตังค์หรือมีการมาขอคำแนะนำอะไรอย่างเงี้ย ถ้าจะกลับมาเป็นคนรักกันเหมือนเดิมจะกลับมาง้อไพ่ขึ้นมาแล้วนะ ดูสิไพ่ courage นะคะ นี่คือถ้าจากไพ่ถ้าสลับกันก็คือไพ่เลข8อะไพ่ The Strength นะคะ แต่ว่าสำหรับนี้เป็นหมายเลข 11ตัวนี้ หมายถึงว่าคุณจะต้อง มันต้องใช้ความเข้มแข็งมันต้องอะไรอย่างเงี้ยหลายอย่างคือ ในความสัมพันธ์มันอาจจะไม่ได้ราบรื่นสักเท่าไหร่ ถ้าคุณอยากจะคุยกับเขาอ่ะคุณทักไปได้ แต่ให้เขาทักมาไม่น่าจะเกิดขึ้นง่าย ๆนะคะ แล้วพอทักไปเนี่ยคุณจะเจอว่าเฮ้ยเขาไม่ได้อยากจะกลับมาเป็นเชิงแฟนของเรากับเรา แต่เขาอยากจะได้คำปรึกษา เขาอยากจะได้กำลังใจอะไรบางอย่างจากเรา แต่ไม่ได้อยากจะกลับมาอยู่ในสถานะเดิม คุณดูแบบตอนนี้คุณดูก้าวกระโดดดูชีวิตดีมากๆอะไรอย่างเงี้ยในความรู้สึกของเขานะคะ ฉันรู้ว่าเธอลืมถามใช่ไหม เขามีคนใหม่หรือยัง เดี๋ยวนะ เขามีคนใหม่หรือยัง มีคนที่กำลังมองคุยนะคะ ก็ยังไม่กล้าที่จะผลีผลามเหมือนตอนนี้เขามีปัญหาที่ต้องเคลียร์ของเขาเองก่อน คนคุยคนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มีแหละ แต่ว่า ยังไม่ได้ตัดสินใจชัดเจนว่าจะเอาไงต่อในเรื่องความรักก็สดๆกึ่งๆประมาณนี้ไพ่อยากจะแนะนำอะไรในเดือนนี้ไพ่บอกว่า just sing เดือนนี้ไพ่ของคุณสวยมาก ดังนั้นทำไปเถอะค่ะกำลังทำอะไรอยู่ทำไป เครียดร้องเพลง ทำกิจการอะไรก็เอาเต็มที่นะคะทำตามสถานการณ์ไป See the light เนี่ยคุณเห็นแล้วว่าเป้าหมายในชีวิตของคุณมันใกล้เข้ามาใกล้เข้ามา อยากจะทำอะไรนะตอนนี้ยิ่งทำยิ่งเห็นผลนะคะ แล้วก็สุดท้าย give more เดือนนี้นะคะเขาเรียกว่าได้อีก คุณอาจจะรู้สึกว่าทำต่อดีไหมคุณเริ่มลังเล หรือว่าแม้กระทั่งในความสัมพันธ์ที่มีคนเข้ามาเอาไงต่อดี ลองดูค่ะ ถ้าคุณรู้สึกว่าสัญชาตญาณบอกว่ามันใช่ ไปต่อค่ะ ลองดู ลองคบดู give more ให้เวลาให้ใจให้อะไรอย่างนี้ แต่ว่าทุกครั้งที่ให้อะไรไปต้องระวังใจตัวเองด้วยนะคะ ให้แต่พอดี ดูแลแต่พอดี อย่าทุ่มเต็มที่ขนาดนั้น แต่อย่าทุ่มแบบ เรียกว่าทุ่ม 100% ได้ แต่ว่าคุณจะต้องเผื่อใจ ไม่ให้ตัวเองเดือดร้อนถ้ามันมีปัญหาขึ้นมาประมาณนี้ แต่เดือนนี้ไพ่บอกว่าทางสวยมาก ลงไปได้เลยประมาณนี้ค่ะ เจอกันเดือนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ